นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นั้น มีข้อดีและข้อเสียที่ต่างกันไป ไม่ใช่ว่ารถยนต์ไม่ดี แต่คนที่ต้องการอยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์สักคัน มักจะเจอคำถามอย่างเช่น ซื้อรถยนต์ดีกว่าไหม เพิ่มอีกนิดเดียวเอง ไม่ต้องตากแดดตากฝน ปลอดภัยกว่า เหล็กหุ้มเนื้อดีกว่าเนื้อหุ้มเหล็กนะ ซึ่งคำถามเหล่านี้คงเคยได้ยินกับทุกคน แต่ทุกคนก็ย่อมรู้ดีว่ารถยนต์นั้นเป็นพาหนะที่สะดวกสบาย คุ้มแดดคุ้มฝน ร้อนแค่ไหนก็ยังมีแอร์เป่าอยู่ในรถ ไม่ต้องกลัวว่ารูจมูกจะมีฝุ่นละอองจากมลพิษ แถมยังมีพื้นที่เก็บของได้เยอะแยะอีกมากมาย ส่วนรถมอเตอร์ไซค์นั้นก็ให้ความสะดวกสบายเหมือนกัน แต่แตกต่างตรงที่มอเตอร์ไซค์ไม่กลัวรถติด เพราะสามารถซิกแซกไปตามช่องว่างของรถยนต์ ปาดซ้ายปาดขวา ซึ่งคงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเห็นกันทุกวันจนเกิดความเคยชิน แต่รู้หรือไม่ว่าในช่วงเวลาที่น่าเบื่อหน่ายที่สุดก็คือปัญหาเรื่องรถ รถก็มักจะติดช่วงเช้าและช่วงเย็น ซึ่งถ้าเป็นเหตุผลเหล่านี้ การขับมอเตอร์ไซค์ยังไงก็ดีกว่าขับรถยนต์อยู่แล้ว เพราะทั้งไวกว่า เร็วกว่า สะดวกกว่า เราไปดูเหตุผลของคนที่ชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มากกว่ารถยนต์ จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ต้องหงุดหงิดเรื่องรถติด โดยเฉพาะตอนเช้าและตอนเย็น เรื่องรถติดเราจะเจอกันเป็นทุกวันปกติ สำหรับคนที่ต้องออกไปทำงานตอนเช้าๆ ซึ่งมอเตอร์ไซค์สามารถวิ่งแซก ซิกแซก เปลี่ยนเลนนู่นนี่นั่นได้อย่างสบายๆ แถมถึงที่หมายได้ไวกว่าอีกด้วย สอง สบายใจในเรื่องวนหาที่จอด ไม่ว่าจะเจอสถานที่ที่แออัดหรือคับคั่งเพียงใด มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เคยหวั่น ลองเปรียบเทียบดูสิว่า ลานจอดรถยนต์ที่ประมาณ สองร้อย คัน แต่ต้องวนไปเรื่อยๆ แล้วไม่รู้ว่าจะได้จอดเมื่อไหร่ สำหรับมอเตอร์ไซค์คันเล็กไม่ใหญ่เท่ารถยนต์ จะแทรกตรงไหนก็ได้ โดยไม่ต้องจอดซ้อนคันเพื่อเข็นให้เสียเวลา สาม ง่ายต่อการดูแลรักษา อย่างน้อยก็มีสองล้อและเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์บางอย่าง มันมักจะถูกวางอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถมองเห็นหรือแก้ไขได้เองแบบสบายๆ สี่ ประหยัดกว่าเยอะ ไม่ว่าจะเป็นค่าที่จอดรถหรือค่าน้ำมัน แถมไม่ต้องมานั่งจ่ายค่าทางด่วน เพราะมอเตอร์ไซค์สามารถซิกแซกได้ มันก็คงถึงจุดมุ่งหมายพอๆกับรถยนต์ไม่มากเท่าไหร่ ห้า เป็นเจ้าของได้ง่ายกว่า ลองดูสิครับว่าจะถอยรถยนต์คันหนึ่งมันยากแค่ไหน ทั้งต้องหาเงินมาวางดาว หรือไม่ก็จัดหากู้ยืมหนี้สิน หาสินเชื่อ เพื่อมาตอบสนองความสบายของตัวเอง แต่มอเตอร์ไซค์เพียงมีเงิน สองถึงสามหมื่น บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของได้อย่างไม่ยาก และในปัจจุบันนี้บางทีก็ฟรีดาวน์ เห็นไหม อยากได้ก็ไม่ยากเลย จริงๆแล้วไม่ว่าจะเลือกขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ก็ตาม ของเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคล ว่ารักในการขี่สองล้อหรือสี่ล้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะขับขี่รถแบบไหน ก็ต้องระมัดระวังอยู่ในความไม่ประมาท และปฏิบัติตามกฎจราจรที่เขากำหนดกันด้วยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่